สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปนะครับจะมารีวิวรหัสปักธงมูลค่าหลักล้านนั่นเอง ที่เรียกว่าหลักล้านนะครับ บอกเลยว่าความเป็นมาไม่ธรรมดานะครับทุกคนเพราะว่ารหัสนี้นะครับเติมไปหลักล้านบาทนะครับบอกเลยว่าชิปหายเกมมิ่งนะครับผมเติมเกมบ้าอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็นะครับเคยแจ้งน้องๆไปแล้วนะครับว่า ID นี้นะครับเติมไปราวๆประมาณ5ล้านเพชรนะครับทุกคนก็ถ้าเอาไปหารเท่าไหร่นะหาร3ป่ะก็ต้องลองหาร3ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะก็ได้ยอดประมาณนั้นแหละนะครับทุกคน5ล้านเพชรหาร3อะไรอย่างงี้นะครับก็ได้ตามนั้นเลยและก็นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวรหัสกันซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนว่ารหัสนี้นะครับก็เป็นรหัสของพี่ท็อปเองเนาะและก็รหัสนี้ในอนาคตนะครับพี่ท็อปก็จะแจกนั่นเองบอกไปแล้วนะบอกไปหลายรอบมากแล้วนะครับว่าแจกแน่นอนนะครับสำหรับรหัสนี้ซึ่งนะครับรหัสนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดและก็ท่าทางนะครับหรือว่า skin ปืนนะครับบอกเลยว่ามีเกือบทุกอย่างในเกมนะครับทุกคนย้ำนะมีเกือบทุกอย่างในเกมนะครับผม เติมเป็นล้านไม่มีเกือบทุกอย่างได้ยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปเริ่มกันที่หน้าโปรไฟล์ก่อนละกันนะครับทุกคนก็นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับรหัสนี้ก็อยู่ rank Grand 3ดาวเนาะก็แต้ม 8,500 และก็นะครับมีฉายา6ปีด้วยนะครับทุกคนบ่งบอกถึงความเป็นตำนานนะครับผม6ปีนะเกือบ7ปีแล้วนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าบันเทิงบรรลัยสุดๆนะครับความบันเทิงมักมาพร้อมกับความบรรลัยเสมอจำผมไว้นะครับทุกคนและก็นะครับตอนนี้ก็ใช้ชื่อฉีเลียหอบอยู่นะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับสัญลักษณ์ heroic ก็คือขึ้น rank Grand ทุกซีซั่นอ่ะเอาง่ายๆเลย rank Grand ทุกซีซั่นนะครับผม ID นี้นะครับไม่เคยที่จะไม่ขึ้น rank Grand นะตั้งแต่ rank Grand มาเลยนะครับทุกคนและก็ครับเห็นไหมมันจะมี3ซีซั่นที่มันไม่สีม่วงนะครับเพราะว่าไอ้3ซีซั่นเนี่ยเรียกยังไงดีตอนนั้นเกมมันไม่อัปเดตเว้ยมันก็เลยไม่มีสีม่วงมาให้เหมือนกับซีซั่นอื่นๆนั่นเองนะครับทุกคนและก็จะมีเป็นโหมด 44 นะโหมด 44 ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็มีสีม่วง2อันนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับ 4v4 นะครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกันดีกว่านะครับผม ซึ่งชุดนะครับชุดแรกเลย บอกเลยนี่คือความภาคภูมิใจของผมชุดไททันเกราะ ซึ่งผมยังมีแบบข้อสงสัยอยู่จนทุกวันเนี้ยมันทำมาทำไมวะ งงไหมไอชุดเนี้ยมันทำมาเพื่ออะไรทำมาทำไมผมยังไม่เข้าใจนะแต่ผมก็จัดมาอยู่ดีนะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นไททันเอเรนนะไททันจู่โจมซึ่งชุดนั้นผมไม่กล้าเอามาไว้อยู่ใน ID นะมันเหมือนจิ้งจกนะครับทุกคนแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปชุดอื่นกันต่อก็มีประมาณนี้เนาะชุดสำหรับชุดเซตนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรีวิวแบบว่าไวๆเลยนั่นเองนะครับทุกคน EP นี้จะไม่ลีลาไม่ลีลาน้องๆชอบด่าพี่ท็อปว่าพี่ท็อปลีลาแบบตอนรีวิวรหัสพี่ท็อปลีลาอะไรอย่างงี้นะไปทุกคน ดูกันให้ทันนะเดี๋ยวจะรีวิวแบบว่าไวๆเลยนะครับทุกคนอ่ะไปผมจะไม่ค่อยจิ้มเท่าไหร่นะถ้าแบบมันไม่ใช่ชุดที่แบบว่าผมภาคภูมิใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูความภาคภูมิใจชุดแรกนี่หล่อเท่ชุดนี้หล่อเท่ผมชอบมากผมชอบจริงชุดนี้ชอบจริงไปทุกคนไปกันต่อไปกันต่อเลื่อนไวๆเลื่อนไวๆแล้วก็นี่ชุดนี้ ความภาคภูมิใจของผมอีกแล้วนะครับผมก็เป็นชุดเมคาอัคคีไปกันต่อไปกันต่อนี่ชุดบาวัน แล้วก็นะชุดอีโวชุดอื่นน้องๆไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่ท็อปถึงไม่จิ้มนะเพราะว่ามันไม่ใช่ความภาคภูมิใจเว้ย ก็ดูกันให้ทันนะครับทุกคนไปไวๆไปไวๆตอนนี้ก็หอบแล้วนะครับรีวิวรหัสทีไรกูหอบหืดขึ้นทุกทีเลยโอ้โหจะบ้าตาย เพราะว่าชุดมันเยอะเกินนะทุกคนแบบพูดกันจนหอบหืดขึ้นและก็นี่ชุดนี้ ชุดโฟคิงบอกเลยนี่คือความภาคภูมิใจของผมอีกแล้วนะผมชอบชุดแบบนี้มากนะแม้ในชีวิตจริงผมจะไม่แต่งตัวแบบนี้ก็เถอะนะครับไปกันต่อไปกันต่อ let's go let's go เลื่อนไปเลื่อนไปดูกันให้ทันนะจ๊ะเพราะว่าคลิปนี้นะผมจะเลื่อนให้ดูหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมหมวกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะจะเลื่อนให้ดูหมดเลยนะครับไปไปไป let's go let's go นี่โอเค สำหรับทรงผมก็หมดแล้วไป ผ้าปิดตากันต่อเฮ้ยอันนี้เท่ผมชอบอันนี้มากผ้าปิดปากอันนี้นะผมชอบมากดูดิเพราะมันมีหน้าสีดำเว้ย บอกเลยบันเทิงไปทุกคนเฮ้ยนี่ความภาคภูมิใจของผมนี่ สุดตีนไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่ออันนี้ก็เกือบจะภาคภูมิใจนะแต่ว่ามันเป็นชุดย้อมแมวก็เลยไม่ค่อยภาคภูมิใจเท่าไหร่ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อนี่ let's go let's go let's go รีวิวกันแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับ บอกเลยมันเยอะจริงๆนะครับชุดในเกมเนี่ยผมมีเกือบทุกชุดนะในเกมเนี่ย มันจะมีแค่แบบว่าชุดซีซั่นแบบซีซั่น1ซีซั่น4ซีซั่น3อะไรเงี้ยนะที่ไม่มี หลังจากนั้นก็คือมีทุกซีซั่นนะครับไปกันต่อยาวๆครับทุกคนไปกันต่อยาวๆโอเคสำหรับหน้ากากก็หมดแล้วเนาะแล้วก็มาลาย paint หน้ากันต่อนะครับไปเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป คือมันมีเกือบทุกอย่างอ่ะ ขอญาตขิงรหัสตัวเองหน่อยละกัน ไปทุกคนเสื้อต่อครับผมสำหรับเสื้อก็มีประมาณนี้นะ โอ้โหแม่กล้าพูดได้ไงว่าประมาณนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆเลย นี่มันโอ้โหเรียกได้ว่า GM รหัสลองแบบรหัสน้องๆ GM เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนเผลอๆนะครับ GM ก็มีไม่เท่าผมนะ นี่เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนกันจนหอบหืดขึ้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน บรรลัยจริงๆนะฮะรหัสนี้ถ้าแบบเอาตังค์ที่เติม Free Fire ออกมาเนี่ยไปซื้อบ้านได้หลังนึงเลยนะ พูดจริงนะแบบบ้านแบบ รอบๆแบบกรุงเทพแบบขอบๆอะไรเงี้ยราคาสักแบบว่าล้านแบบปลายๆอะไรอย่างงี้คือแบบซื้อได้สบายเลยนะโอ้โหแม่ซื้อบ้านซื้อรถนี่ชิลนะครับรหัสนี้เนี่ย ไปทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ ของแท้บอกเลย คือตั้งแต่ผมเริ่มเล่นรหัสนี้นะตอนนั้นผมอายุประมาณ19นะครับทุกคนสำหรับตอนที่แบบผมเริ่มเล่น Free Fire จริงๆนะ ก็ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณอายุ25แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าเล่นมานานมากนะครับผมเด็กอายุ19เติม Free Fire เกือบ2ล้านโอ้ my god ไปทุกคนเลื่อนกันครับผมเลื่อนกันไปเลื่อนกันไปนี่กางเกงก็ดูให้ทันนะครับ ไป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  let's go let's go let's go เฮ้ยนี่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  นี่ก็คือความภาคภูมิใจของผมอีกแล้วนะครับทุกคนชุดนี้แบบ เมื่อก่อนนะตอนมันมาใหม่ๆคือแบบผมใส่เล่นทุกวันนะครับใส่ลงแรงตลอดบอกเลยไปเลื่อนต่อเลื่อนต่อ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วยกางเกงปีกนกสีขาวนะครับผมชอบมากผมชอบมาก ไปทุกคนเลื่อนครับผมเลื่อนแล้วก็นี่ชุดเลนโงคุผมก็ชอบนะ จะบอกให้ แล้วคือแบบเลื่อนกันจนแบบเกมมันโหลดตามผมไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้คือแบบเกมหมุนแล้วนะครับช็อตเมื่อกี้เนี่ยไปทุกคนเลื่อนต่อเลื่อนต่อ คือชุดในความภาคภูมิใจผมมันมีหลายชุดมากนะครับ แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่าผมเลื่อนไวเกินนะครับก็เลยดูไม่ทัน <laughs> ขนาดผมเป็นคนเลื่อนเองนะผมยังดูไม่ค่อยจะทันเลยนะครับไปทุกคนรองเท้ารองเท้า นี่อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะผมก็ใส่ตลอดเนาะไม่ใช่รองเท้าแตะดิเท้าเปล่าเท้าเปล่าไปทุกคนเลื่อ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 น บอกเลยว่าความภาคภูมิใจของผมใน Free Fire นี่เยอะมากนะครับแต่ว่าดูไม่ทันกดให้ดูไม่ทันนะครับชุด EVO อ่ะผมพูดตรงๆมีทุกชุดในเกมนะครับ เผื่อน้องๆสงสัยว่าแบบมารีวิวทำไมชุดตึงๆไม่มีเลยพี่ มี แต่บอกแล้วว่าจะไปแบบรวดเร็วรวดเร็วไปทุกคนเลื่อนนะเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนกันต่อเลื่อนกันแบบรวดเร็วรวดเร็ว เดี๋ยวไปต่อกันชุดผู้หญิงต่อนะทุกคน ชุดผู้หญิงอ่ะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดของผู้ชายและก็นี่มีกล่องชุดด้วยบอกเลยบันเทิง แต่นะครับกล่องชุดตอนนี้ก็คือเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่าพี่ท็อปเปิดไปโอ้โหเปิดไปแบบจนหมดแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับไป let's go แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดกระต่ายเนาะผมยังไม่ได้เปิดนะชุดนี้แล้วก็นี่ก็เป็นชุดหมวก F อีกแล้วนะครับซึ่งผมเป็นคนเดียวในเกมหรือว่าในโลกเลยก็ว่าได้ถ้าไม่นับ GM จริงๆนะ ผมอาจจะเป็นคนเดียวที่มีไอเนี่ยอย่างละ 2-3 ชุดเนี่ย คือผมอาจจะเป็นคนเดียวในโลกเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมีแบบ โอ้โหมาตั้งนานแล้วนะครับทุกคนเมื่อก่อนนะผมเคยบอกไปแล้วว่าผมมีหมวก F นะแต่ผมเปิดไม่ได้แต่ตอนนี้ก็คือเปิดไปได้เป็นปี2ปีแล้วนะครับไปทุกคนเลื่อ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 น นี่นะครับผมบอกเลยว่าชุด EVO ที่ดองไว้นี่ก็เยอะนะนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับทุกคน ไปเลื่อนต่อเลื่อนต่อเลื่อนต่อ มีประมาณ129ชุดนะตอนนี้นะครับสำหรับชุดที่ดองไว้โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ชุดผู้หญิงกันต่อชุดผู้หญิงขอเลือกเป็นน้องเคลลี่แล้วกัน นี่เลยเคลลี่ ขวัญใจผู้บ่าว Free Fire นะ บอกเลยบันเทิงโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปดูชุดผู้หญิงกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปเริ่มที่ชุดเซตก่อนละกันนะครับก็สำหรับชุดเซตผู้หญิงก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่ได้เยอะมากไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเติมไปนิดเดียวนะครับเติมไปประมาณเกือบ2ล้านอะเติมไปนิดเดียวไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไปทุกคน เลื่อนครับผมเลื่อนเลื่อนนะฮะเลื่อนโอ้โหหอบหืดกำลังจะมาตอนนี้หอบหืดกำลังจะมาบอกเลยว่ารีวิวรหัสทีไรชิบหายทุกทีนะครับสุขภาพร่างกายย่ำแย่นะครับผมเพราะว่าคือต้องพูดไม่หยุดนะครับแล้วก็แบบยังไงอะมันเหนื่อยเว้ยรีวิวรหัสอะแต่แบบคืออยากให้น้องๆรู้ไงเราต้องขิงเราต้องขิงชาวบ้านเขาไปเรื่อยเนี่ยจัดไปทุกคนไปบอกแล้วชุดผู้หญิงไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยดูไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนี่ชุดความภาคภูมิใจของผู้หญิงนี่ที่ผมมีนี่บอกเลยนี่คือความภาคภูมิใจผมชอบแว่นมากผมคลั่งแว่นอันนี้มากนะครับทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย What the โอ้โห ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ยกูเพิ่งรู้เนี่ยว่ากูมีชุดโอ้โหสับปะดนแบบนี้ด้วยไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันชุดบ้าอะไรวะเนี่ยทุกคน ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าผมแบบมีไอ้พวกชุดแบบโอ้โหที่มันสับประดนขนาดนี้อยู่ในไอดีด้วยเนี่ยโอ้โห ผมกำลังจะคลั่งแล้วก็นี่เลยชุด assassin อันนี้ผมชอบ ผ้าปิดตานะครับอันนี้ผมชอบผ้าปิดตามากไปทุกคนไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเลื่อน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  บอกเลยว่าเยอะสุดๆเยอะจริงๆแล้วก็อันนี้ชุดอะไรอีกวะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าผมมีแบบชุดพวกนี้อยู่ในไอดีด้วยนะครับ คือแบบว่าเล่นไปเล่นมามันก็มีมาเองอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจมันมีนะมันมีมาเองนะจัดไปหน้ากากไม่ใช่หน้ากากดิลายเพนหน้าต่อทุกคนลายเพนหน้าก็มีประมาณนี้นะ เลื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนกันไปเรื่อยๆฟังจากเสียงผมนะตอนนี้คือแบบผมเหนื่อยมากเพราะว่าคือชุดมันเยอะนะครับทุกคน ไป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  let's go let's go เลื่อนฮะอันนี้ก็เป็นชุดที่ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายซึ่งผมชอบเหมือนกันนะใส่ผู้หญิงน่ารักมากนะครับชุดนี้ ไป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 
Wow.
คือเยอะจริงๆ ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปรีวิวรหัสสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเหนื่อยนะทุกคนมันเหนื่อยมากเหนื่อยแบบโอ้โหโคตรของโคตรเหนื่อยเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ไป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  เลื่อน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  ของแท้บอกเลยนี่ชุดผู้หญิงของแท้นะบอกแล้วไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับผมนี่ไม่เยอะนะไม่เยอะไม่มีความเยอะเลยนะครับ ไม่เยอะจริงๆนี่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 ก็ผมชอบมากนะเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อสปอนเซอร์ใช่ไหมเออผมชอบมากผมชอบมาก ไปเลื่อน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 บอกแล้วชุดผู้หญิงไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เห็นไหมผมบอกแล้วไม่เยอะเลยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงเนี่ย ไปทุกคนเลื่อนต่อเลื่อนต่อเลื่อนต่อ ไม่เยอะก็คือไม่เยอะนะครับ รหัสนี้นะครับโอ้โหถ้าแบบเอาไปขายนี่ก็น่าจะอยู่หลักแสนอยู่นะเพราะว่าพูดง่ายๆเลยตอนนี้นะครับเกม Free Fire เนี่ย แทบจะไม่มีคนเติมแล้วนะที่แบบเติมชื่อชุดแบบใหม่ๆนะครับ ก็คือผมเนี่ยเป็นคนส่วนน้อยนะที่ยังเติมซื้อชุดใหม่ๆอยู่นะครับทุกคน ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่า รหัสตึงๆที่แบบว่ามีปักธงหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่เติม Free Fire หรอกปัจจุบันน่ะส่วนน้อยนะที่จะเติม เพราะว่าแบบชุดส่วนใหญ่คือมันใช้ไม่ได้เว้ย คือมันแทบจะเอามาเล่นไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ไปทุกคนไปต่อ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 เลื่อนต่อเลื่อนต่อเลื่อนต่อนะจ๊ะ ไหนจ๊ะ มันมีชุดความภาคภูมิใจของผมอีกหนึ่งชุดนะครับทุกคนสำหรับผู้หญิงเนี่ยแต่เลื่อนไม่เจอหรือว่าผ่านมาแล้วน่าจะผ่านมาแล้วนะครับ ช่างมันละกัน ไปทุกคนไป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  โอเครองเท้ารองเท้ารองเท้าเลื่อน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 ฮะเลื่อน ของแท้บอกเลยคลิปนี้อ่ะ บันเทิงแบบโคตรบันเทิงอ่ะ อย่างที่ผมบอกตอนต้นนะ ความบันเทิงนะครับมักมาพร้อมกับความบรรลัยเสมอนะครับทุกคน ไปทุกคน เลื่อนครับผมเลื่อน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 โอ้โหมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยชุดอะไรอ่ะ อ๋อชุดอันนี้ ผมก็งงว่ามันเป็นแบบรองเท้าปีกนกได้ไงกำลังงงอยู่นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชุดผู้หญิงไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูกันที่ตัวละครดีกว่านะตัวละครนะครับก็มีประมาณนี้เลย ไม่เยอะนะมีทุกตัวในเกม แต่มีไม่เยอะนะแต่แค่มีทุกตัวในเกมนะครับทุกคนไม่เยอะเลยนะครับผมแต่มีทุกตัว ไม่เยอะแต่มีทุกตัวนะครับทุกคนโอเคไปทุกคนเราไปกันต่อ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดแบบรวดเร็วนี้กลายเป็นชุดหล่อเท่แล้วและก็รีวิวอะไรต่อดีก็เป็นท่าทางนี่เลยท่าทางก็ ครบบอกเลยว่าครบนะฮะครบท่าปักธงท่าปักโอ้โหอะไรก็มีครบนะครับทุกคนไปนี่เลยท่าปักธงความภาคภูมิใจของผม แล้วก็ไปกันต่อไปกันต่อท่า skin ปืนคือมีทุกท่านะครับ โอเคไปผมจะเลื่อนแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ดูกันให้ทันนะจ๊ะ ของแท้บอกเลยรหัสนี้ว่าของแท้บอกได้คำเดียวว่าของแท้ ไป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  น้องๆคิดว่าใน Free Fire นะครับจะมีใครที่แบบว่า มีของเยอะกว่าพี่ท็อปไหม ถ้าไม่นับ GM เนี่ยลองแบบว่าพูดมาให้พี่ท็อปไม่ใช่พูดดิลองคอมเมนต์นะครับมาให้พี่ท็อปดูสักคนถึง2คนได้ไหมอยากรู้อ่ะ แต่ผมก็พอรู้อยู่คนหนึ่งนะ รู้อยู่คนเดียว พี่ชายผมเองพี่ชายผมเองไปทุกคนไปกันต่อนี่นะครับผม ท่าเปิดตัว ของแท้แล้วก็นี่ท่าแปลงร่าง แล้วก็สำหรับ skin อันนี้ก็ไม่มีนะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเกมยังไม่เอามาขายแล้วก็ท่าพิเศษก็คือมีครบนะครับ ไปทุกคนไปกันต่อโปรไฟล์ก็ไม่ค่อยอยากรีวิวอะไรมากนะก็มีประมาณนี้แล้วก็ท่าทางไม่ใช่ท่าทางดิยานพาหนะ มีครบนะฮะมีครบมีครบลำบงลำโบไม่คันลงไม่คันเลนก็คือครบนะฮะนี่หล่อเท่บอกเลยแลมโบกินี่ แล้วก็ไปมอเตอร์ไซค์ แล้วก็นี่รถกบรถกบแล้วก็รถจิ๊บนะครับขาดอันเดียวนะสีทองมันไม่กลับมาให้แลกอ่ะไอ้อันนั้นคือมันไม่กลับมาให้แลกแล้วผมเสียดายมากเลยรถจิ๊บสีทองอ่ะ แล้วก็ไปกระบะซิ่งกระบะซิ่งแล้วก็บิ๊กฟุตนะฮะมีประมาณนี้ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็ครับผมนี่ตุกตุกก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่เยอะนะฮะแล้วก็อื่นๆนี่โอ้โห บอกเลยของแบบเหลือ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  MID อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ ตั๋วอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่เอาไว้วางในเกมนะบัตรเป็นชื่อเหลือ10ใบนะครับ ไปทุกคนไปกันต่อ นี่กล่อง skin ปืน มีเป็นพันกล่องนะครับผมจะบอกให้เนี่ย โอ้โห ของแท้ ของแท้ฝุดๆนะฮะ ไปทุกคนเลื่อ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 น เดี๋ยวไปต่อกันที่ skin ปืนกันต่อนะทุกคนนี่เลยอันนี้ชุดเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วนะแล้วก็อันนี้นะครับผมเกมปิดกูยังไม่หมดเลยมั้งเนี่ย <laughs> คือเกมปิดอ่ะผมยังใช้ไม่หมดเลยอ่ะทุกคนอันนี้เชื่อผมปะล่ะ คือโอ้โหเหลืออีกประมาณ10เท่าไหร่อ่ะ15 ปีใช่ไหม ประมาณ15 ปีนะทุกคน เกมแม่งปิดไปแล้วเกมปิดไป3รอบอ่ะของผมยังไม่หมดเลยนะครับโอเคแล้วก็นะเดี๋ยวมาต่อกันที่ skin ปืนเริ่มกันที่ skin ปืนเวล up ก่อนละกันก็คือเวลตันทุกกระบอกนะครับทุกคนนี่นะครับผม บอกเลยว่าตันนะฮะตันทุกกระบอกนะฮะไม่มีกระบอกไหนไม่ตันนะนี่ไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน อันนี้ก็เป็นท่าหมัดนะแล้วก็นี่จัดไปเลื่อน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  ปืน7ปืน8ครบ โอเค ไปต่อ skin ปืนอันใหญ่กันดีกว่า ผมจะไม่รีวิวแบบนี้ทุกคนนี่ ของแท้ บอกเลยนี่มันคลังแบบคลังอาวุธเดินได้นะฮะ ไปทุกคน เลื่อนให้เลื่อนเลื่อนช้าๆ skin ปืนให้ดูแบบช้าๆผมจะไม่เลื่อนไวมากนะสำหรับอันนี้ให้ดูแบบช้าๆช้าๆ slow life slow life แล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะก็มีครบทุกตัวนะยกเว้นโปลิงตัวเดียว ไปเลื่อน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  คือมันจะเยอะไปไหนเนี่ยตาลายนะเนี่ยตาลายเลื่อนไปเลื่อนมาตาลายนะครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตาลายตาลายตาลายระวังนะทุกคนน้องๆที่ดูอยู่ระวังเป็นลมนะจ๊ะ คือมันเยอะเกินดูดิดูดิเลื่อนจนแม่งตาลายอ่ะ ปืนในเกมอ่ะผมมีทั้งหมด841กระบอกนะครับ6เดือนที่แล้วนะครับที่รีวิวรหัสไปตอนนั้นก็มี skin ปืนอยู่ประมาณ700กว่ากระบอกนะครับแต่ตอนนี้นะเพิ่มมาเป็น800กว่าแล้วนะครับบอกเลยว่าบันเทิงสุดๆนะ เอาทุกอย่างที่เข้ามาในเกมจริงๆเลยผมเนี่ย สุดทีนนี่แล้วก็ยังมีปืนที่ จำกัดเวลาอยู่นะครับทุกคน แล้วก็ที่หมดอายุไปแล้วก็มีประมาณนี้เนาะ ก็มีบางอย่างนะที่แบบว่าผมไม่ได้เอานะครับทุกคน อันนี้ก็หมดอายุไปแล้วนะครับ เฮ้ยเยอะอยู่นะที่หมดอายุไปเนี่ย เฮ้ย ถ้าผมซื้อทุกอย่างเนี่ยน่าจะเป็นพันกระบอกหรือเปล่าคิดว่าถึงไหม 1,000 กระบอกผมคิดว่าน่าจะถึงนะ
Nope.
เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะครับก็สำหรับ skin ปืนนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าบันเทิงสุดๆความบันเทิงนะครับมักมาพร้อมกับความบรรลัยเสมอ กระเป๋าตังค์ในบรรลัยชิบหายวายวอดไปหมดแล้วนะครับทุกคนโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวรหัส หลักล้านในวันนี้นะครับทุกคนบอกได้คำเดียวว่ามีทุกอย่างในเกมนะครับและก็น้องๆคนไหนนะที่รู้ว่าใครที่แบบว่ามีโอกาสที่จะมีของมากกว่าพี่ท็อปก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะ
Nope.
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปแนวไหนจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามและก็รอรับชมได้เลยและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย